ดูสิเนี่ยเด็กๆนั่งรอกันเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยนั่งรอเลยยังไม่ได้สั่งเลยนั่งรอโอ้โอค่ะค่ะรู้แล้วลูกอ่ะไปนั่งคอยเร็วเห็นไหมมีเงินนั่งคอยแล้วอ่ะนั่งคอยเร็วมานั่งคอยกันดีๆอ่ะนั่งลงคอยอย่าไปกวนตรงนั้นค่ะนั่งลงคอยค่ะนั่งลงคอยก่อนนั่งลงไหนแม่ไม่ต้องกดก้นนะนั่งคอยเองเอ้ยเก่งนั่งคอยแล้วเหรอครับเก่งมากเลยคนไหนชื่อมีเงินมีเงินคนไหนชื่อมีทองคนนี้มีทองคนไหนชื่อมีบุญครับอ๋อคนนี้ชื่อมีบุญโอ้เก่งมากมีเงินมีเงินมองหน้าแม่ค่ะมีเงินค่ะมีเงินมองหน้าแม่ค่ะโอ้หนูมีเงินมองไม่ค่อยออกเลยมีเงินเนี่ยอืมคนนี้นะเก่งมากเลยนะรอเหลียวรอเหลียวรอเหลียวนะคะคุณลูกๆค่ะมานั่งคอยตรงนี้ค่ะลูกมองไม่เห็นมามีเงินมามายืนคอยมานั่งคอยตรงนี้เอ้ยมีทอง
คอยดีๆค่ะ
นั่งตรงนี้ค่ะไม่ใช่นั่งคนละมุมแบบนั้นน่ะดูสินั่งคนละมุม เจ้ามีทองนั่งอยู่ใต้เก้าอี้นะคะทุกคนมีเงินแล้วก็มีบุญ ออกมาลูกออกมาเออมานั่งข้างนอกสิลูกไปนั่งตรงนั้นทำไมล่ะคะ มานี่มานี่มานั่งตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้นี่นั่งคอยตรงนี้เดี๋ยวแม่จะนับหนึ่งถึงสิบไงที่เราคุยกันนะลูกอ่าเราเราตั้งเราเราตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าต้องนับหนึ่งถึงสิบมีบุญนั่งค่ะ มีเงินนั่งค่ะอ่ะนั่งค่ะแม่บอกให้นั่งค่ะนั่งค่ะนั่งลงดีๆนั่งลงตามคำสั่งเก่งมากดูอูทุกคนมีทองเก่งมากเลยนั่งดีๆนะคะเดี๋ยวแม่จะนับหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยวแม่จะตัดให้นะตัดกล่องนมให้นะคะแม่นับน้องมีเงินมีเงินมีเงินไม่ได้ค่ะมีเงินต้องมานั่งคอยตรงนี้นะคะคนเก่งของแม่อานั่งนะ <laughs> นั่งคอยก่อนนะคะคนเก่งของแม่ต้องเชื่อฟังใช่ไหมคะเห็นไหมเด็กๆเชื่อฟังนะ เชื่อฟังคุณแม่โอเคไหมคะแม่จะนับหนึ่งถึงสิบแล้วแม่จะไปตัดมาให้นะอ่ะนั่งคอยมีมีทองมีทองนั่งก่อนมีทองไม่ได้ มีทองงั้นแม่ไม่ทำให้นะโอ้ไปนั่งรออยู่ตรงนู้น มีทองอย่ามานั่งใกล้เกินไปลูก <laughs> ใกล้แค่ไหนก็ได้กินพร้อมกันค่ะลูกขานั่งไกลๆค่ะลูกเร็วๆยุงเยอะแล้วเนี่ยตอนเย็นๆชอบยุงเยอะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้เนี่ยนั่งตรงนี้ค่ะนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะเร็วๆเดี๋ยวแม่จะนับหนึ่งถึงสิบแล้วแม่ก็ไม่ไหวแล้วยุงเยอะเร็วๆแม่จะนับหนึ่งถึงสิบนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนค่ะมีทองมีบุญมีบุญค่ะมีบุญนั่งก่อนค่ะลูกคนเก่งของแม่นั่งก่อนค่ะโอเคเก่งมีทองนั่งหรือยังมีทองนั่งก่อนสิคะลูกนั่งก่อนมีทองนั่งลงก่อน มีทอง มีทองนั่งก่อนค่ะเพื่อนนั่งแล้วไม่เอาค่ะไม่เอาไม่ได้วันนี้ทำไมโอ้ โอเครู้แล้วลูกโอเคนั่งคอยค่ะมีทองนั่งคอยเร็วๆเห็นไหมเพื่อนนั่งแล้วค่ะวันนี้มีทองทำไมไม่น่ารักอะลูกมีทองมีเงินมีเงินนั่งก่อนค่ะโอ้ไปนั่งตรงนั้นเหรอลูกมานั่งตรงนี้สิลูกนั่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวแม่จะเอามาให้ดีๆไงเดี๋ยวแม่นับหนึ่งถึงสิบได้เลยค่ะได้เลยแม่นับหนึ่งถึงสิบนั่งลงนั่งลงนั่งแล้วค่ะนั่งนั่งนั่งโอเคเดี๋ยวแม่ให้มีเงินนั่งโอเคเก่งแม่จะนับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ <laughs> รอเดี๋ยวนะแม่ตัดให้แล้วนะคะรอเดี๋ยวได้เวลาเด็กๆมัมแล้วค่ะเก่งมากเลย นั่งคอยตามคำสั่งประมาณนึงแล้วเนาะเด็กๆก็ประมาณนี้นะคะ มัมให้อร่อยนะ มัมให้อร่อยนะคะเด็กๆ ยืนดีๆสิลูกยืนดีๆให้มันตรงๆอ่าให้มันตรงๆ มัมเลยเด็กๆมัมเลยเก่งมาก หิว หิวใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่เทเทนมเพิ่มให้อีกอ่ะแม่เทนมเพิ่มให้อีก ยุงเยอะมากโอเค เรียบร้อยค่ะ <laughs> มัมกันใหญ่เลยขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs> ให้น้องกินให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวกินเสร็จก็จะล้างปากให้น้องเช็ดปากให้น้องนะคะสวัสดีค่ะ